มครับวันนี้มาดูเรื่องของภัยใกล้ตัวกันก่อนโดยเฉพาะภัยที่เกิดขึ้นกับน้องๆหนูๆที่ตอนนี้เรียนอยู่ใน การเรียนออนไลน์นะครับหลายคนไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีอุปกรณ์ไม่มีแท็บเล็ตไม่มีมือถือก็เป็นภาระของผู้ปกครองต้องไปหาเงินมาซื้อมือถือให้ลูกหลานของตัวเองเรียนออนไลน์ลำพังจะให้ใช้ของพ่อแม่ตลอดไปก็คงไม่ได้พ่อแม่ก็ต้องทำมาหากินล่าสุดเนี่ยเราไปพบกรณีของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีฮะอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเคสเคสเนี้ยน้องเขาไม่มีมือถือเรียนออนไลน์
ค่ะ
ก็เลยไปขอตังค์แม่แล้วแม่นะเป็นคนที่จะจัดหาซื้อมือถือมาให้ปรากฏว่าสุดท้ายโดนเบี้ยวครับแล้วที่สำคัญ
อืม อืม
ผู้ค้าออนไลน์ที่เบี้ยวเนี่ยเป็นเจ้าเดียวกันกับที่เบี้ยวมือถือน้องอายุ สิบสี่ ปีที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม
ที่ทำให้น้องเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ลองไล่เลียงเหตุการณ์กันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะกับเด็กเยาวชนกลุ่มนี้จำเป็นต้องซื้อโทรศัพท์มือถือผ่านทางออนไลน์แล้วก็สุดท้ายโดนหลอกก็คงจะต้องใช้ความระมัดระวังกันมากขึ้นแล้วก็ตรวจสอบกันมากขึ้นด้วยนะคะเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีคนนี้ชาวอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีตกเป็นผู้เสียหายอีกคนหนึ่งในคดีที่มีเพจออนไลน์ไปหลอกขายโทรศัพท์มือถือค่ะสุดท้ายไม่ส่งของมาแล้วก็ปิดช่องทางการติดต่อสื่อสารเนี่ยนะคะติดต่อไม่ได้เลยกรณีนี้เด็กโอนเงินค่าโทรศัพท์มือถือไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะสุดท้ายไม่ได้ของไม่เบานะคุณเจษฎานะ
อืม
ราคาโทรศัพท์มือถือที่โอนไปหลักหมื่นนะคะเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าเด็กหญิงและครอบครัวอยู่ในอาการเครียดเลยค่ะคุณแม่นี่กำลังเสียใจอย่างมากเพราะรู้ว่าลูกสาวโดนหลอกเพราะว่าเด็กหญิงเพิ่งจะเรียนอยู่ม หนึ่งแล้วน้องก็ตั้งใจจะซื้อโทรศัพท์มือถือมาเพื่อเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านที่ผ่านมาเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือของคุณแม่คุณแม่เองก็ต้องทำงานค่ะแล้วหลายครั้งแหมเครื่องมันติดติดดับดับ
ครับ
มันเป็นอุปสรรคต่อการเรียนนะคะก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยซื้อโทรศัพท์มือถือไม่ได้ไปซื้อที่หน้าร้านค่ะใช้วิธีการซื้อออนไลน์ด้วยการไปค้นหา search หาโทรศัพท์มือถือแบบมือสองด้วยนะ
อืม
search หาใน Instagram หรือว่า ไอ จี ก็ไปเจอร้านร้านหนึ่งเขาประกาศขายค่ะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งบอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นด้วย
อืม
ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททางร้านเนี่ยเขาอ้างบอกว่าถ้าโอนเงินสดจะลดให้ หนึ่งพัน บาทแม่ก็โอนไปให้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนร้านเนี่ยบอกว่าจะได้สินค้าภายใน สอง ชั่วโมงไวจังเลย
อืม ครับ
ทางครอบครัวก็เชื่อว่าเดี๋ยวร้านคงจะส่งมาให้จริงนะคะเพราะว่าดูที่หน้าร้านใน Instagram แล้วก็ดูน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากเพราะว่ามีคนมารีวิวกันเยอะแยะสุดท้ายกลับไม่ได้สินค้าแล้วก็ติดต่อร้านไม่ได้ด้วยค่ะ
เขามันมีการส่ง Messenger อะค่ะ แบบสองชั่วโมงถึง ทำไมเราถึงเชื่อเพราะว่ามันมีรีวิวเรื่องเรื่อง Messenger ด้วยว่าของถึงจริงๆอะค่ะ แล้วก็หลายคนด้วย ค่ะ
แม่ของเด็กบอกว่าเบื้องต้นตรวจสอบไปที่ร้านโทรศัพท์มือถือเพราะว่าไปเห็นข่าวที่บอกว่ามีเด็กมสองที่เชียงใหม่ถูกหลอกเหมือนกันเนี่ยนะคะปรากฏว่าอ้าวเป็นร้านเดียวกันแม่ก็เลยอ้าวนี่โดนเหมือนกันเหรอเนี่ยเครียดหนักกว่าเดิมนะคะแต่ว่าตอนนี้แม่บอกว่าต้องการที่สุดเลยอยากได้เงินคืน
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเงิน หนึ่งหมื่น กว่าบาทนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวแล้วด้วยค่ะส่วนความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ค้าออนไลน์ที่หลอกขายโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบที่สน.นาหวายจังหวัดเชียงใหม่นะคะสาเหตุที่เป็นเชียงใหม่เพราะว่าคดีแรกเนี่ยเกิดที่เชียงใหม่กรณีเด็กมสองถูกหลอกแล้วก็เครียดจนเส้นเลือดแตกเสียชีวิตเนี่ยค่ะ ก็ได้ยื่นให้ศาลออกหมายจับผู้ต้องหาสองคนก็คือเจ้าของบัญชีธนาคารที่รับโอนเงินจากผู้ซื้อและผู้ต้องหาที่รับเงินจากบัญชีอีกทอดหนึ่งนะคะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมาไทยพีบีเอสตรวจสอบร้านค้าออนไลน์ใน Instagram ที่แม่บอกว่าเอ้ยมันดูน่าเชื่อถือนี่นาก็ดูมีคนมารีวิวพบว่ามีการแอบอ้างนำรูปของผู้เสียหายหลายคนมาโพสต์
ครับ อืม ครับ
อ้างว่าได้โทรศัพท์มือถือจากร้านนี้แล้วซึ่งไม่เป็นความจริงตอนนี้มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความร้องเรียนเป็นจำนวนมากค่ะ